ช่วยค่ะวันนี้ยุคโควิดทำอะไรก็ไม่รู้ว่าจะไปลงทุนอะไรเงินก็ไม่มีงานก็ถูก โอ้แม่เจ้าถูกแบบลดเงินเดือนถูกแบบให้หยุดทำงานคุณจะเอาเงินไหนมาลงทุนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเมื่อคืนครูคิดทั้งคืนนะคะว่าครูจะช่วยคนเหล่านี้ได้ยังไงนะคะครูตัดสินใจเลยค่ะวันนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะคะฟังให้ดีนะคะวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนเท่านั้นนะคะ ใครอยากขายแบบไม่ต้องใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียว มาค่ะมาพิสูจน์ว่าคุณจะรวยได้จริงไหมมาพิสูจน์ค่ะว่ากำไรชิ้นละยี่สิบอ่ะมันจะทำให้คุณมีทุนในการลงทุน พอหลังจากคุณปั้นเงินได้หลักพันคุณก็ลงทุนสบู่สิบก้อนโอเคไหมคะโอเคไหม ยี่สิบบาทคุณลองขายค่ะเก็บกำไรเล่นๆค่ะพอได้ครบ หนึ่งพัน บาทคุณขายอะไรก็ช่างนะคะทุกอย่างทุกตัวในแบรนด์ค่ะ เรียนฟรีภาพให้ใช้ฟรี